สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดสอนใจมาฝากกันค่ะ ผู้ชายทำแบบนี้ แปลว่าในใจเขาไม่มีคุณแล้ว เตือนหญิงสาวทั้งหลายด้วยหนึ่งประโยคนี้ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ มายิลิ นักแสดงสาวจากจีน ได้ให้สัมภาษณ์ประโยคหนึ่ง ซึ่งโด่งดังมาก ถ้าใครสักคนโทรหาคุณ ส่งข้อความให้คุณทุกวัน มันแปลว่าเขารักคุณ หรืออย่างน้อยในใจเขาก็มีคุณ ถ้าทุกครั้งเป็นคุณที่โทรหาเขา ส่งข้อความหาเขา นั่นไม่ต้องถามในใจเขาไม่มีคุณเลย มายาลิบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าอะไรคือการเก็บรักษา ฉันรู้แค่ว่าคนที่รักฉันจะไม่จากฉันไป เพราะเขารู้ฉันจะเสียใจ คุณไม่สามารถปลุกคนที่แกล้งนอนหลับ และไม่สามารถทำให้คนที่ไม่รักคุณรู้สึกอะไรได้ บนโลกนี้มีเหตุผลมากมาย ผมยุ่ง ผมเหนื่อย ผมทำเพื่อคุณ ลองฟังประโยคนี้ของมายาลิดู ถ้าฉันลบเครื่องสำอางออกเพื่อคุณ ลบลิปสติกออกเพื่อคุณ โยนรองเท้าส้นสูงทิ้งเพื่อคุณ กลายเป็นเมียที่ซักผ้า ทำกับข้าวให้คุณ ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ หัวเราะจนเห็นฟันทั้งปาก เวลาโกรธก็แสดงออก อุ้มท้องโตโตทำกับข้าวเพื่อรอคุณกลับบ้าน ถึงขนาดเข้าห้องน้ำก็ไม่ปิดประตู เอาเงินที่ประหยัดค่าซื้อกับข้าว มาซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ให้คุณ ไม่ใช่เพราะฉันไม่มีปัญญาจะหาผู้ชายที่ดีกว่า หรือมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่เพราะฉันไม่สนใจชื่อเสียงเงินทอง แต่เป็นเพราะแค่จดหมายรักแสนซาบซึ้งที่คุณให้ฉัน เป็นเพราะแค่คุณให้ความสำคัญกับฉัน หากไม่ใช่เพราะเสน่ห์ของคุณตอนเราเจอกันครั้งแรก หากคุณเลือกที่จะไม่ให้ความสำคัญกับฉัน วันนี้ฉันอาจยังคงใส่รองเท้าส้นสูง แต่งหน้าสวย และยังคงเปล่งประกายรัศมีอยู่ในอาชีพของฉัน ฉันเดินออกจากบ้านก็มีคนให้ความสนใจมากมาย จริงๆแล้ว สิ่งที่ใจฉันยังคิดถึง ก็ยังเป็นความอบอุ่นของครอบครัวและอนาคตของลูก ง่ายๆเลย ฉันสามารถคุ้นเคยกับคุณ และก็สามารถเปลี่ยนได้ จากคำพูดของมายิลี่ สามารถสัมผัสได้ว่า มีแค่ผู้หญิงที่เป็นที่รักเท่านั้น ถึงจะรู้ว่าการเป็นที่รักเป็นยังไง ก็เหมือนกับการให้โบราณวัตถุดีๆกับขอทาน เขาอาจใช้มันเป็นแค่กระโถนฉี่ แต่ถ้าคุณมอบตัวเองให้กับคนที่ไม่รู้ค่า คุณก็อาจจะกลายเป็นแค่คนรับใช้ หรือกระโถนรองรับอารมณ์ ของดีแค่ไหน มอบให้กับคนที่ไม่เห็นค่าก็ไร้ประโยชน์ การงานความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าวันหนึ่งผู้หญิงเป็นเหมือนที่มายิริพูด แต่งหน้าสวย แล้วเดินออกไปเปล่งประกายอยู่ภายนอก แปลว่าเธอเปลี่ยนใจแล้ว เรียกคืนกลับมาไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วผู้หญิงข้างๆคุณก็เช่นเดียวกัน ไม่เชื่อคุณก็ดูสิ เมื่อผู้หญิงเปลี่ยนไปแล้ว ก็ตามกลับมาไม่ได้แล้วจริงๆ เมื่อผู้หญิงติดคุณ บอกว่าเธอรักคุณ อยากให้คุณอยู่ข้างๆ เมื่อผู้หญิงไม่ทะเลาะกับคุณอีก เธอไม่รักคุณแล้ว เมื่อผู้หญิงไม่จู้จี้กับคุณอีก เธอหมดใจแล้ว เมื่อผู้หญิงไม่ร้องไห้ให้กับคุณอีก หัวใจของเธอเย็นชาแล้ว เมื่อผู้หญิงไม่ออดอ้อนคุณอีก เธอหมดความสนใจในตัวของคุณแล้ว ความรักเป็นเรื่องของสองฝ่าย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหมดใจแล้ว ก็ยากที่จะดึงกลับมา ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ